เพื่อให้มองที่ชีวิตคริสเตียนของเราเพื่อที่เขาจะมองถึงเรื่องของข่าวประเสริฐและความรักของพระเยซูนั้นมีผลกับชีวิตของคริสเตียนจริงๆหรือเปล่า พระเยซูไม่ได้บอกว่าพวกเขา ว่าเขาจะรู้จักเอ่อ พระเยซูไม่ได้บอกพวกไม่ได้บอกว่าพวกเขาจะรู้จักว่าเราเป็นสาวกด้วยการที่คริสเตียนรักพวกเขา พวกเขาจะรู้ว่าเขาเป็นสาวกของพระเยซูเราเป็นสาวกของพระเยซูจากการที่เรารักซึ่งกันและกัน ถึงตอนนี้เนี่ยเราจะมีคำถามว่าการที่เรารักซึ่งกันและกันมันจะไปมีผลอะไรกับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า เขาการที่เรารักซึ่งกันและกันมันจะช่วยเขาหยุดข่มเหงเราในทางความคิดหรือทางวาจาได้จริงๆหรอ พี่น้องเคยเห็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆไหมเวลาที่เราเห็นครอบครัวที่แบบอบอุ่นมากๆเนี่ยเราก็อยากจะมีครอบครัวแบบนั้น เราอยากเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนั้นเรารู้สึกว่าเขาต้องมีแบบเขาต้องทำบางอย่างที่ถูกต้องแน่นอนนะหรือไม่ก็ทำบางอย่างแบบลงตัวมากๆจึงมีครอบครัวที่อบอุ่นแบบนั้นได้ ในทำนองเดียวกันเวลาที่คนไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยมองมาที่คริสตจักรเนี่ยถ้าเขาเห็นว่าเรารักกันเขาเห็นว่าเราอบอุ่นเนี่ยเขาคงอยากรู้ว่าคริสเตียนมีอะไรดี ถึงได้รักห่วงใยและอบอุ่นได้ และเขาก็จะรู้ได้สัมผัสได้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นสาวกแท้ของพระเยซู ประเด็นถัดไปสั้นๆอย่างรวดเร็วจงยำเกรงพระเจ้า การยำเกรงพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาและเรา ได้รับพระปัญญาจากพระเจ้ามาในการดำเนินชีวิตในทุกด้าน และการที่เรารักพระเจ้านั้นก็ทำให้เรามีความรักที่ล้นออกมาเพื่อที่จะรักผู้อื่นได้ และในประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คือถวายเกียรติแด่จักรพรรดิ เปโตเปโตรเนี่ยจบเนื้อหาในจดหมายส่วนนี้ด้วยการบอกให้ว่าถวายเกียรติแด่ผู้ปกครองบ้านเมือง แต่เปโตรเนี่ยวกกลับมาที่จุดเริ่มต้นของข้อสิบสามเนาะ เขาบอกว่าจงยอมเชื่อฟังแต่มาจบลงที่การถวายเกียรติแด่จักรพรรดิ สองสิ่งนี้การยอมเชื่อฟังกับการถวายเกียรติแด่จักรพรรดิเนี่ยมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะ ในข้อสิบสามเนี่ยเปโตรพูดถึงเรื่องของการกระทำการยอมเชื่อฟังแต่ในข้อสิบเจ็ดเนี่ยเปโตรได้พูดถึงเรื่องของทัศนคติหรือว่าท่าทีภายใน เราเนี่ยสามารถทำบางอย่างที่จะสวนทางกับความคิดของเราได้ มีพ่อสั่งให้ลูกนั่งลง ลูกก็ไม่นั่ง นั่งแบบพอสั่งไปเรื่อยๆลูกก็นั่ง ลูกอาจจะนั่งใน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 บนเก้าอี้นะแต่ใจของเขาอาจจะยืนอยู่ก็ได้ ท่าทีแบบนี้ไม่ใช่การให้เกียรติพี่น้อง การกระทำนั้นถูกต้องนะแต่ว่าทัศนคติไม่ถูกต้องดังนั้นเนี่ยเราในฐานะคริสเตียนเนี่ยต้องระมัดระวังในการที่เราจะคอมเมนต์นะ ผู้ปกครองบ้านเมืองเราไม่